20ครับ20ครับ20 บาทครับ รางวัลใหญ่ครับ รถยนต์โตโยต้านะฮะ3 รางวัลครับผม
ขอบคุณครับสารรับดีนะครับเพลงนี้ เพลงนี้มีราคานะครับผม เสสุขใจนั่งบนหลังควายควายกันนั่งเล่ม กันถูกร้องอกอกกัน เด็กเจ็บร้องกันเบื่อเวลาฝนเรา
นะฮะตู้เย็นนะฮะออกแล้วครับผม พัดลมนะฮะออกอีกแล้วครับผม
น้ำพักเธอเชิญชำ สับสาอาบน้ำอยู่ในลำประโด
ตอนนี้ตู้เย็นนะก็ได้ออกไป2 ตู้แล้วนะ
เป็นแล้วก็ออกมานะฮะ น้องกระยาอยากเดินเลี้ยวมองกับหาตาตัวกู นั่นปูน้ำรอยนั่นตัวหอยโขง รำประโดสาวยังคงรอคอ โอ้โหมีแต่คนสวยๆนั่นเลย
กำลังเก็บตัวอยู่
เร่เข้ามาครับเร่เข้ามาครับ ไข่ปลา20ครับ20
เรียกร้องเข้าลวงสิ
10 บาทไม่ขายครับเราขาย20ครับ
นั่นคันไทยเอ็ก
ยินดีกับผู้โชคดีนะครับได้พัดไออะไรนะไอตู้เย็นมาไปแล้วครับ
มันไม่ใจมองแค่ไหนนวลเนียนทองมากี่หลังควายทองทุ่ง ทุกทุกทุก เขียว เรือนรางเต่ารวมถึงทองทอง
นี่แหละฮะนี่นะฮะ เอาโรงทานมาก็เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน วันนี้พาเพื่อนๆมาตามนะครับพา FC มาตาม ทวีชัยภาพยนตร์นะครับทวีชัยภาพยนตร์วันนี้จัดฉายที่ วัดหนองม่วงนะครับ หนองม่วง ตอนนี้ทางทีมงานกำลัง ลงของนะฮะกำลังลงของ วันนี้วันที่ 6ครับ วันที่ 6 เดือนมีนาคม 2564 นะครับ 2564 ก็เป็นงานเทศมหาชาตินะครับเป็นงานวัด หนองม่วง ช่วงเวลานี้อากาศก็แดดจ้านะครับร้อนร้อนตามเคยนะครับ ร้อนตามเคย ร้อนตามเคย ติดตั้งจอเรียบร้อยนะครับตู้ด้านขวาก็ลงแล้วนะฮะตู้ด้านขวา กำลังทำงานนะครับ ลงที่ลานกว้างนะครับ พื้นที่วันนี้กว้างนะครับกว้างขวาง กลางทุ่งนานะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ ผู้นอนฮะ <laughs> พักผ่อนนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มา ออกมาจากข้างในวัดเมื่อกี้ครับมีแต่โรงทานมี ญาติโยมเยอะแยะนะครับ กว้างขวางนะครับ พื้นที่วันนี้กว้างขวาง ลงกลางทุ่งนานะฮะลงกลางทุ่งนา ทีมงานก็เหมือนเดิมนะครับ ทีมงานตามมีตามเกิด ตามมีตามเกิดนะฮะ แบ่งหน้าที่กันทำนะครับ แผนกไฟก็ทำแผนกไฟนะฮะ ขึ้นโครงก็ครึ่งโครงนะครับผม แต่ที่สำคัญ ก็ ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทีมงานนี้ อันไหนเสร็จก่อนก็ช่วยกันอันไหนอยู่หลังก็ช่วยกันนะฮะ พาเพื่อนๆมาตามไปแล้วนะครับสำหรับทวีชัยภาพยนตร์ งานวัดนะครับงานวัด อันนี้เป็นงานวัดงานเทศมหาชาตินะครับ วัดหนองม่วงนะฮะ ทีมงานกำลังติดตั้งอยู่นะครับผมทีมงานโครงจอขึ้นเรียบร้อย มาแต่เช้านะครับ สำหรับหน่วย ทวีชัยภาพยนตร์นะครับ ก็เสียจันจะพามาติดตั้งตอนเช้า ช่วงตอนเช้ามันจะอากาศอาจจะไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ช่วงเที่ยง อากาศแดดจ้านะ ร้อน ก็ทำยังไม่หมดก็ จะต่อช่วงบ่ายช่วงเย็นๆต่อนะฮะ ช่วงร้อนก็พากันนั่งพักผ่อน แล้วก็ช่วงบ่าย 4 โมงเย็นๆก็ทำต่อนะครับ กำลังทำงานนะครับ อันนี้ก็คนงานหรือทีมงาน ของทวีชัยภาพยนตร์ ทีมงานเยอะนะครับ สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับแต่พรุ่งนี้โดนยกเลิกงานแล้ว
ยกเลิก
มาเมื่อกี้เอง ผู้ใหญ่บ้าน
อาจจะมีงานพรุ่งนี้ยกเลิกนะครับ
แล้วครับ คงมายกเลิก บ้านระเบิดขาม
โอ้ระเบิดขาม
งานบวชติดต่อไว้ตั้งนานแล้ว
กำลังลงตู้ด้านซ้ายนะฮะ แผงไฟกระแทกนะครับแผงไฟกระแทก ไฟกระพริบหน้าจอ อันนี้โพรงเสียงกลางนะครับยังไม่ขึ้นนะฮะ เครื่องปั่นไฟของทีมงานนะครับ ยังไม่มีที่นะครับยังไม่มีที่จะจอดตรงไหนนะครับ
สวัสดีครับ
ตลิน
ตะลินที่เมาเจอกันอีกแล้วครับ
เจอกันอีกแล้วนี่
เจอตะลินแล้วครับ ตะลินที่เมาออกมาหยุดมาย่อนครับ
ออกไปไหน
ทุกวันครับทุกวันขอบคุณครับ
เห็นเลยเนี่ยโทรศัพท์ย้อนหลังนี่เปิดเห็นเลย
ลานกว้างครับลานกว้าง แต่มีหญ้าอะไรตรงนี้ หญ้าเป็นหญ้าตายมั้งนี่ หญ้านี้บาด คนมาดูหนังแน่นอนเลยคืนนี้ กำลังทำงานนะครับกำลังทำงานกำลังติดตั้งนะครับ กำลังทำงานกำลังติดตั้ง ช่วงเวลาเย็นๆตอนเช้านะครับ สายๆหน่อยก็แดดร้อน กำลังเอาขยายลงครับ ใส่แท่นวางนะฮะ ทีมงานกำลังทำงานอยู่นะครับผม
หนังคู่เอกคืนนี้ฮะ4 ทุ่มครับ ไข่ปลาไหมจ้าไข่ปลาจ้า20 บาทครับ20ครับ10 บาทไม่ขายครับของขาย20ครับ เอากันไหมครับเอากันไหมครับ กรรมการดูแลเลยครับไข่ปลาครับ
ตู้เบสซ้ายขวาเรียบร้อย เหลือแต่ตู้แขวนนะครับเสียงกลางยังไม่ขึ้นนะครับ ไฟหน้าจอลงจะเตรียมเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็ร้อนทีมงานก็พักก่อนครับ พักก่อน เอาเวลานี้อากาศร้อนครับร้อนแรงมากเลย ประมาณเที่ยงนะครับเวลานี้ประมาณเที่ยงแล้ว ยกเหล็กนะครับเสียงกลางนะครับ โครงเสียงกลางนะฮะโครงเสียงกลาง โครงเสียงกลางนะฮะ ปลอดภัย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  ริมแรงนะฮะริมแรง ไม่มีปัญหาผ่านพ้น กองเชียร์ครับกองเชียร์ ของเสียงกลางของเสียงกลาง ขึ้นแล้วข้างหนึ่ง เหลือข้างครับอยู่ทางโน้น ข้างขวานะครับข้างขวาอันนี้ข้างซ้าย ขึ้นแล้ว นี่นะฮะข้างหลังตู้
จะเล่นเนี่ยกินจะเล่นเนี่ยเนี่ยอะไรเลย
ประกอบตู้เสียงกลางครับ
20 ครับ20
ยิงเราอยู่ข้างบนครับ คนต่อก็ต่อครับ คนต่อก็ต่อ
ขอบคุณทีมงานทวีชัยภาพยนตร์นะฮะ ที่นำปลามาบริจาคฮะ
คนตั้งก็ตั้งนะครับ คนต่อก็ต่อ ตั้งไฟ หน้าตู้นะครับ คนตั้งก็ตั้ง คนต่อก็ต่อครับ
ตาย ในเมื่อตาพระมันตี
ต้อง เป็นท้าว ทาส ถ้าหากเขาเอา ไปเป็น ทาสน้ำตา ไหลสาดอยู่ใน ศักดิ์ศรีจะขัด บิดา หรือ ว่าไม่ดีละกันหา ชาล ก็ขึ้นมากราบบิดาลง
นี่ก็หาชายลี เป็นดอกกระมัง
มันมาดาพระ บิดาของเราได้ จนน้ำตาเป็นสาย ก็ต้องยอมเป็นสัง มารองรับ ท่านพ่ออย่าให้มีผ่านท่าน พังขึ้นไปเถิด
ตอนนี้ก็ดึงตู้แขวนขึ้นแล้วนะครับผม เอาตู้แขวนขึ้นแล้ว 8 ใบนะฮะ8 ใบตู้แขวน8 ใบ เสียงกลาง สักครู่ครับ เดี๋ยวทวีชัยก็จะ test เสียง check sound นะฮะ
John Paul Remix.
Yeah.
Activate.
DJ John Paul Remix. DJ John Paul Remix, the United Beat DJ.
ลงไปเมื่อกี้นะครับ เช็คเสียงเช็ค sound ไปเมื่อกี้ FC มาคอยฟังนะครับ ก็ผ่านไปนะฮะ FC ลองเช็คเสียงเช็ค sound ไปเรียบร้อย นี่ร้านค้านะฮะร้านค้า เช้านี้ก็ทาง FC กำลัง ก็มายืนคอยนะครับกำลังยืนคอยฟังเสียง ของทวีชัยภาพยนตร์
DJ Jeff.
โอ้โหมันเต้นเลย